เมือละได้เด้อ เมือละเด้อ ให้น้องได้รับโชคได้ งวดนี้สิเอาเหล้ามาให้เด้อ เมือละ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน สาธุ สาธุ ขอจังๆ ได้เด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้เงียบ แปลกๆ ครับ แต่ว่าตอนที่บ่าวหน่องย่างลงมา ได้ยินเสียงเหยียบไม้ครับ อยู่ฝั่งนั้น แสดงว่าอ้ายเพิ่นฮู้แล้วว่าบ่าวหน่องมา นี่ครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละที่อ้ายเพิ่นตาย เมื่อก่อนหลักกิโลจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ แต่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ เพิ่นก็เลยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าอาจจะหลายๆ อย่างนะครับเนาะ นะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องโค้งสุดท้าย หลักกิโล ผีอ้ายพราหมณ์ครับผม งวดนี้มาตามกันต่อครับ บ่แน่ได้ครับ เลขในเสา อย่าถิ่มนะครับเด้อ ผู้ใดอยากแปลงเลขอะลองเบิ่งครับเด้อ 1 1 เป็น 7 ก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ 9 เป็น 6 ได้เบิดครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มื้อนี้เหมือนกับมีคนเคยมาจุดธูปอยู่เลยนี่ อาจจะมีคนมาจุดธูปขอโชคเราอยู่เด้นะครับเนาะ เลขหลักกิโลบางโตก็ยังบ่ทันออกก็มีนะครับเด้อ ลองมาครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดธูปขอโชค มื้อนี้บ่มีเหล้ามาให้ดอก ให้ถืกเลขซะก่อน จั่งสิเอามาให้ มื้อนี้มืด เงียบแฮงครับ มื้อนี้เงียบแฮง เงียบผิดปกติแฮงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขนำกันครับผม หลักกิโลผีอ้ายพราหมณ์ครับ อ้าย มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับอ้ายเด้อ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิป จะได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้คนได้เด้อ มื้อนี้บ่มีเหล้ามาให้เด้ คันบ่ถืกเลขซะก่อน ให้ถืกเด้งวดนี้ คันบ่ถืกบ่ได้กินละเหล้า เอา ลองดูล่ะ โชคให้น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มีแต่คนถามหาว่ามื้อใดสิไป สิมาหา มาแล้ว เฮ็ดให้เขาเห็นแหน่ เฮ็ดให้เขาเห็น เฮ็ดให้เขาฮู้แหน่ มาแล้ว บ่ทันให้เหล้ากินเด้อ คันบ่ให้ถืกเลขซะก่อน ให้ถืกเลขก่อนเด้อ งวดนี้จั่งสิได้กินเหล้า ได้ยินบ่ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 <laughs> งวดวันที่ 1 ตุลา 67 ครับผม หลักกิโลพี่ไอ้พามครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ครับเนาะ เบิ่งฝาเอ็มร้อยประกอบกันไปนำครับผม ฝาเอ็มร้อย 719 719 นะครับเนาะ อ่ะ ลองเบิ่ง เอาไว้ถ้าพิจารณาเนาะครับ งวดนี้บ่ฮู้ว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากทุกคนนะครับเนาะ แต่ว่าเหมือนมีคนมาจุดขอโชคอยู่ครับ นี่ครับ เป็นกระถางแบบนี้มา รอบก่อนมาบ่าวหน่องบ่เห็นเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ก็บ่แน่ครับ เพิ่นอาจสิเบิ่งคลิปบ่าวหน่องแล้วก็มาขอโชคก็ได้ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ครับ เห็นบ่นะ เลข 5 ตัวบักใหญ่เลยนะ นี่ ตัวนี้ก็ 5009 ฝั่งนี้ก็สิมี 15 กับ 41 ผู้ใดสิแปลงเลขใส่ก็ได้นะครับเด้อ 1 เป็น 7 6 เป็น 9 9 เป็น 6 เด้อครับเด้อ นี่ครับ ลองเบิ่ง 3 เป็น 8 ได้เบิดครับผม อยู่ที่ว่าเฮาสิพลิกแพลงเอาแบบใด เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวที่สองครับ นี่ครับ อย่าลืมนะ 9 กับ 6 กลับหัวกันได้ตลอดเลยครับ หลักกิโลหลักนี้กลับหัวกันได้ตลอดครับผม อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม 5009 005 ก็คือเลขกันกับเลขหลวงปู่หมุนเนาะ 005 ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ ได้ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 6 ครับผม 56 56 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ หลายคนก็ถามหาครับว่ามื้อใดบ่าวหน่องสิมาหลักกิโล มาแล้วครับ มาเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดมักตัวเลขของไอ้พามก็ซื้อไว้นะครับเด้อ นี่ครับ ฝาเอ็มร้อย 719 ครับผม 719 หรือสิเป็น 779 119 176 ได้เบิดครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิแปลงเอาเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องบ่เขียนให้เด้ เดี๋ยวสิว่าเลขมันหลายโตนะ ผู้ใดมักตัวใดก็กลับเอานะครับเนาะ เลขหลักกิโลก็มีครับ 35 55 มีหมด 51 41 มักตัวใดซื้อเอานะครับเนาะ สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คันถืกเลขงวดนี้จั่งสิเอาเหล้ามาให้อ้ายเพิ่นนะครับเนาะ งวดนี้บ่ได้เอามา ให้ถืกเลขก่อนจั่งกินนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอดูเลขธูปตัวที่สามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ เลขธูปตัวที่สามเนาะ ชัดเจนครับ เลขงามแฮงครับ อย่าลืมคือบ่าวหน่องว่าเด้อ กลับ 6 เป็น 9 กลับ 9 เป็น 6 กลับ 1 เป็น 7 ได้เบิดครับ นี่ฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อย 719 719 อย่าลืมนะครับเด้อ เลขหลักกิโลนี่มักกลับหัวเด้อ มักกลับหัวแล้วก็มักแปลง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักจั่งซื้อครับ บ่มักก็ผ่าน เลข 67 ก็เคยออกแล้ว 97 ก็เคยออกแล้ว 57 ก็เคยออก แต่ก็บ่แน่ครับ อาจสิมาอีกก็ได้ เลขดัง ดังอีกละ อั้นแล้วคือ อั้นแน่นอนละครับ 100 เปอร์เซ็นต์ เลขไอ้พามมามื้อนี้ อั้นแน่นอนครับ จั่งใดก็ให้ได้โชคได้เงินได้เด้อ แต่คันบ่ได้กินเหล้าเด้ ขอท้าเลยเด้อนี่ คันบ่ถืกนี่บ่ได้กินละเอา แต่ว่ามานี่ก็ได้ยินเสียงเหยียบไม้อยู่เด้ ได้ยินเสียงเหยียบไม้ ได้ยินเสียงหายใจอยู่ข้างๆ นี่ล่ะ เพิ่นรับรู้แล้วครับ ว่าบ่าวหน่องมานะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 7 ครับผม 567 ครับผม เลขเรียงเลย บ่าวหน่องเคยบอกไว้อยู่เด้ บ่หามก็เรียงล่ะ บ่ซั้นก็เบิ้ลล่ะ เอ้า 567 597 ได้เบิดครับผม มักบ่มักพิจารณาเด้อครับเด้อ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 ตุลา 67 หลักกิโลพี่ไอ้พามครับ 567 ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สวัสดีครับ